อ่าวันนี้สามไร่นะครับสามไร่ สามไร่สามไร่ข้าวยืนหมด ข้าวยืนหมดข้าวยืนหมด เหลือแต่ข้าวล้ม <laughs> ไม่ใช่ข้าวยืนหมด อ่าสามไร่นะครับยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นนะครับ เขาอ่านาพี่น้องเขาแบ่งกัน จะยาวไปเลย นะครับ อ่ะ ข้าวยังไม่สุกหมดนะครับข้าวยังไม่สุกหมดก็เลย เกี่ยว เจ้าละเล็กละน้อยนะครับ เกี่ยวเจ้าละเล็กละน้อย อ่าไปนี่แหละรุ่นคุณปู่ รถเกี่ยวรุ่นคุณปู่ อ่า ไปสู้เขานะทิศลอย ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศกำลังดี มีแดดนิดๆมีลมหน่อยๆอ่ะ กำลังปรับเปลี่ยนเมื่อวานไม่มีงานนะครับเมื่อวาน เพราะว่าข้าวยังไม่สุกแล้วเขาก็รอกฐินกัน รอทอดกฐินเสร็จนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสนามตากเนาะเพราะว่าสนามตากอาจจะอยู่ตรง ลานวัดแล้วก็สนามฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าบ้านไหนที่ไม่มีสนามฟุตบอลก็ไม่มีที่ตากนะครับ ก็ส่วนมาก เขาก็รอสนามวัดนี่แหละรอสนามวัดเพราะว่า วัดมันเป็นสนามใหญ่เนาะ ก็บางบางบ้านก็ยังข้าวสุกแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าเขารอให้เสร็จกฐินก่อนพอเสร็จกฐินเสร็จนะครับเขาก็จะได้เริ่มทำการเกี่ยวเพราะว่าเขาต้องรอสนามตากอีกอย่างถนนในหมู่บ้านเขามันก็แคบนะครับถ้าจะไปตากในถนนก็ ก็มันก็จะเกิดแบบ เขาจะต่อว่าเอานะครับว่า อย่างนั้นอย่างนี้อีกเดี๋ยวก็ ถนนอันตรายนะครับเกิดอันตรายได้เหยียบข้าวเหยียบอะไรกันแล้วก็มีปากมีเสียงกันนะครับ ก็ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สู้เขาสู้เขา นู่นสุดลูกหูลูกตานะครับสามไร่ เพราะว่าแปลงเขาแบ่งกันยาวๆไปเลยนะครับ ข้าวพี่น้องจะแบ่งกันยาวๆไปเลย ข้าวยืนอย่างเดียวนะครับก็ไม่นานหรอกถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะลงตัวแล้วนะครับเพราะว่าปรับเปลี่ยนเมื่อวานก็แต่งมาหลายอย่างอยู่ ทั้งข้าวติดตูด ทั้งฟางติดตูด แล้วก็เสริมใบตบนะครับ เสริมใบตบฟาง แล้วก็โซ่ข้างคอยานนะครับ มันหย่อน แล้วก็ทำการตัดข้อโซ่ออกปรับเปลี่ยนแล้วก็เสริมตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อยนะครับ โอเค คลิปหน้าเจอกันครับ